ส่งสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายซึ่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายซึ่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจบุญพ่อพระใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกพอกันไว้ให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นไปต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์พอหาทุกวันตอนน้องนางไม่หาฝากใจหอดมือเข้ามาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตา ผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบางไปกลือเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่อยากว่าบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องขาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องขาบ่มาตัวไอ้บ่พูดวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไฟติดเฟซเสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ติดฝั่งแม่ โขง น้องตั้งตารอนะพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จึงบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบางไปกลืนเสียง คนหัวเราะแบบโนโน นั่งนอกน้ำตา อายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไปยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเฟซเสียใจมือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง
นะ ผ่านไปเป็นการเช็คสาวเอาได้สิขออนุญาตให้อาจารย์นักดนตรีนะครับพร้อมกับนักแสดงเอาแล้วแล้วออกมาได้ลูกเด้อรวมกันเจไปล่ำถวายครับอยู่หลวงปู่ใหญ่เฮ้านะครับสนุกหญิงก็ เดี๋ยวสิอยู่กับพี่น้องบ่ลูกหน้าเวทีไหม เออเอาอยู่อยู่เมื่อคืนลมแห้งพี่น้องครับลูกสาวเป็นหวัดนะครับทั้งลมแห้งทั้งไงเมื่อวานนี้เนาะเราหันหน้าหันหน้าเวทีใส่ ควัน เมื่อวานเนี่ยป๊าดลมมีพอยแม่ทั้งพี่ลมแห้งบ่แม่ เนาะมาจะได้เมื่อคืนนี่ว่ามันเกือบบ่ได้เล่นครับเมื่อคืนนี้เพื่อสิเล่นได้ฮอตสี่ทุ่มนะครับจังเล่นได้ตอนนี้ยัง เวลาประมาณนี้ขึ้นของบ่ได้เลยนะครับบนเวที เออห่านห่านสีผ้าพัง ต้องเบิ่งเหตุการณ์เอาเอายังเอาอุปกรณ์ไปบางส่วนนะครับไป
พี่น้องเริ่มเข้ามาหลายแล้วค่ะ
ล่ำถวายพอดีท่านเจ้าภาพพนมเขามาบอก นะครับ ไปเป็นบางส่วนก็ได้นะครับ ไปรับถวายของไงเฮ้า ลูกๆถ้าใครเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะครับเพื่อครูไก่พาเดินไป
สะอ่อนพี่น้องทางโคราชหลายๆค่ะ ยังไม่ทำการแสดงเลยนะคะ อาญะอีกแล้วค่ะพี่น้อง
พี่วัดนั่นก็เปิดเพลงเปิดเพลงเบาๆไปก็ได้พี่วัด เดี๋ยวยังยังอยู่กับพี่น้องนะเวทีนะครับผู้ใดอยากได้ลายเส้นตอนนี้นะยัง อยู่จังหน่อยอยู่นะครับ พี่วัดเปิดเพลงเบาๆเพื่อที่จะไม่ได้เงียบนะครับ เดี๋ยวจะหน่อยทีมงานเขานะครับ พระเอกนางเอกส่วนหนึ่งก็ที่ได้ พากันออกไปรับถวายหลวงพ่อใหญ่เฮาครับ
กำลังใจล้นหลามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มารอให้กำลังใจอีหล่าหลายค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำ ส่วนพี่น้องที่แวะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมเด้อแวะไปที่บูธของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับไม่ได้เสียเงินเสียข้ามพี่น้องครับกติกาเพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์นะครับไป add ไลน์เพื่อแลกไลน์นะครับแลกเบื้องรายละเอียดต่างๆพี่น้องเขาสิจากความเคลื่อนไหวว่าช่วงนี้เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับและท่านก็จะได้รับห่วงทันทีนะครับห้าห่วง พี่น้องไปประลองคอมเมนต์เด้อนะครับไปลองคอมเมนต์แล้วเบิ่งว่าห่วงง่ายๆหน่อยโยนคอม โยนขอบเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบนั่น ถ้าใครสามารถโยนห่วงครอบเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ได้ห้าห่วงรับทันทีครับเสื้อยืด เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่งตัวบ่มีขายในท้องตลาดพี่น้องครับเป็นเสื้อเนื้อผ้าดีที่ทางบริษัทเห็นมาโดยตรงครับไม่มีขายตามท้องตลาดแต่นี่พี่น้องเขาสามารถรับได้ฟรีเลยนะครับนอกจากนั้นถ้าใครยังโยนครบไม่ครบห้าห่วงครบสี่ห่วงสามห่วงท่านรับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ รับรองว่าบ่ได้มือเปล่าแท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแวะเข้าไปที่บูธงานของเรา อย่าลืมนะครับแวะไปที่เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเอาไปได้พี่น้องเด้อนะครับไปเวียนกับไปไปประลองคอมเมนต์นะครับเรามีเกมให้กับพี่น้องได้เล่นเออเครื่องญี่ปุ่นประชาสัมพันธ์บอกข่าวพี่น้องเราแต่พี่น้องว่าท่านใดว่าท่านใดตั้งใจฟังอ่ะตอนนี้พระวันมาถึงแล้วนะครับก่อนที่ เวลาทำการแสดงจะถึงนะครับอีกประมาณเกือบชั่วโมงพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแวะไปเล่นเกมสักวันครับไม่ได้เสียเงินในพี่น้องเด้อแวะไปที่บูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ของเรานะครับผู้ให้การสนับสนุนกับสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ในเด้อค่ะพี่น้อง
แวะไปแวะไปถือโทรศัพท์ครับไป add ไลน์ เออ add ไลน์เรียบร้อยเรารับห่วงทันทีครับไม่มีข้อผูกพันใดๆ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
เออไปแลกไลน์กัน